เสียประตูแบบไฟๆอีกแล้วครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับแล้วก็กว่าจะยิงคู่แข่งได้แต่ละลูกทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับมันเหมือนกับการหาเงินในยุคนี้เลยนะกว่าเราแม่งจะได้เงินมาแต่ละบาทในการหามาโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญแต่บทที่แบบจะจ่ายครับเข้าเซเว่นแป๊บเดียวอ่ะสองสามร้อยหรือว่าใช้จ่ายในชีวิตนะครับห้าร้อยพันหนึ่งแป๊บๆนะครับแต่ว่าจะได้มาแต่ละบาทโอ้โหมันยากมากครับอารมณ์ยังไงอย่างนั้นเลยนะทุกคนคิดเห็นเหมือนกันไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้แมนยูในการเจอวิลล่าผมเองก็ ด้วยความที่มันเป็นคนโลภมากนะคือ วิลล่าฟอร์มการเล่นดีมากครับเก้าเกมหลังสุดชนะรวดมาในการเจอกับก่อนเจอแมนยูและมีเกมที่ชนะอาร์เซนอลได้ด้วยนะครับวิลล่านี่ถือว่าดีจริงช่วงหลังนะครับทั้งเกมรุกเกมรับแดนกลางอะไรต่างๆแต่ว่าเราด้วยความที่มันมีความคิดแบบเฮ้ยแมนยูมันชอบเล่นดีกับทีมที่เล่นดีๆแบบเนี้ยแล้วก็เล่นดีกับทีมใหญ่แมนยูมักจะปราบได้มันจะมักจะมีพลังพิเศษบางอย่างที่จะเล่นดีกับทีมอย่างเงี้ย และเปิดฉากวันนี้มาเฮ้ยมันก็เล่นดีจริงๆนะแมนยูนะจังหวะการเข้าไป pressing ผู้เล่นของวิลล่าทำให้วิลล่าเองก็ไม่ได้มีจังหวะการครองบอลบุกของตัวเองแมนยูครองบอลบุกได้เยอะกว่าโอกาสการเข้าทำเยอะกว่าแต่นั่นแหละครับแมนยูก็คือแมนยูจังหวะการเสียประตูมันเสียง่ายเหลือเกินโดยเฉพาะลูกแรกมานูเอลอูกาเต้ไปเสียบอลจากตรงกลางแบบหมูหกและหลังจากนั้นบอลไปถึงมอร์แกนโรเจอร์ซึ่งไอ้จังหวะมอร์แกนโรเจอร์ลากตัดเข้าไปยิงอะครับ ถ้าย้อนกลับไปตามภาพด้านบนนะครับคือการประกบตัวของเลนี่โยโรผมว่ามันประกบตัวห่างไปกองหลังระดับเลนี่โยโรกองหลังระดับทีมชาติฝรั่งเศสค่าตัวหลักประมาณนี้ครับคือเซนส์บอลผมว่ามันต้องได้มากกว่านี้จังหวะการตามเข้าไปประกบอย่างน้อยๆการลากตัดเข้ายิงของมอร์แกนโรเจอร์มันไม่ควรจะง่ายดายสักขนาดนี้มันควรจะประกบให้มันติดมากกว่านี้อย่างน้อยจังหวะการยิงเล็งเหลี่ยมมันก็ต้องแบบต้องชะงักบ้างแต่เนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบง่ายดายซะเหลือเกินครับการแตะเข้าขวาแล้วก็ปั่นยิงเลือกเสาได้เลยมันก็เป็นความผิดพลาดที่ กองหลังก็ควรจะรับไปนะ เลนี่โยโรโดนรับเต็มๆครับจังหวะนี้ต้องรับเต็มๆส่วนอูกาเต้จังหวะแรกก็ คืออยู่ไปก็มีประโยชน์นะครับมาในอูกาเต้นะมันคุณภาพมันต่ำมากครับก็นั่นแหละครับการไม่มีคาเซมิโร่หลังจากติดโทษแบนมันก็ส่งผลแบบนี้นะครับ ส่วน เกมรุกของแมนยูเต็ดครับ ก็มีโอกาสนะในการเข้าทำครับอย่างไอเบนยามินเชสโก้ครับจังหวะที่มึงหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษ มึงก็ยังดันยิงไปติดทางเอมี่มาติเนสครับแต่ถามว่าจังหวะนั้นก็ต้องชมมาติเนสด้วยที่ออกปิดมุมได้ดีแต่ด้วยความมีเซนส์เป็นกองหน้าระดับค่าตัวแบบเนี้ยมันควรจะทำได้ดีกว่านี้ไหมจังหวะหลุดเข้าไปจังหวะโยกหลอกหรือจังหวะการยิงเสาแรกเสาสองในการเลือกมุมยิงมันต้องมีมากกว่านี้นะครับกองหน้าที่มันหวังพึ่งพาได้เนาะผมว่าไอ้จังหวะนั้นถ้าเป็นรุดฟานิสรอยครับจะยกตัวอย่างนะมันก็ควรจะยิงได้ประตูครับ หรือแม้กระทั่งจังหวะหลุดเข้าไปแตะบอลยาวอะไรประมาณนี้เชสโก้เองผมว่าช่วงหลังนี้ก็หนักนะก็ไม่แพ้ลาสมุทฮอยลุนเลยนะครับตอนที่ฮอยลุนยังอยู่นะกองหน้าแมนยูตัวเป้านี่มันมันหายากจริงๆนะครับนั่นแหละครับปัญหาเดิมๆของแมนยูเต็ดครับมีโอกาสแล้วก็จบไม่ได้แต่ก็ยังโชคดีที่มาได้ประตูจากความผิดพลาดของแมตตี้แคชก็ต้องชื่นชมทางไอ้ดอกูด้วยดอกูเมื่อวานนี้น่าจะเป็นเกมที่มันเล่นดีที่สุดในชีวิตละก็ไป ช่วย กดดันทำให้แมตตี้แคชเสียบอลแล้วก็เป็นมัตเทอุสคุนยาหลุดเข้าไปและจังหวะยิงนี่ถือว่าเฉียบคม ก็ถือว่าพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ดีนะครับมาเทอุสคุนยา คือ โอกาสครึ่งแรกจริงๆมันมีก่อนหน้านั้นลูกได้ยิงที่ยิงจังหวะยิงเอี้ยวตัวปั่นด้วยขวาครับโค้งไม่พอลูกนั้นจริงๆก็ควรได้เหมือนกันนะมาเทอุสคุนยาแต่ก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับเริ่มมีบทบาทกับเกมรุกของแมนยูมากขึ้นนี่คือสิ่งที่แฟนแมนยูรอคอยครับ แต่ถ้าว่าแมนยูก็โชคร้ายนะครับในช่วงพักครึ่งแรกบรูโน่ก็มีอาการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวนั่นแหละครับก็ถือว่าบรรลัยเลยครับคู่แดนกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคอบบี้เมนูก็มีอาการบาดเจ็บนะครับสุดท้ายพอไม่มีบรูโน่ครับเกมแดนกลางมันก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับในครึ่งแรกก็เกือบโดนเหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามครับวิลล่าเองก็เหมือนเขาก็รู้ดีครับคือพอ มาได้ประตูอีกลูกหนึ่งนะครับจังหวะที่มอร์แกนโรเจอร์ลากตัดเหมือนเดิมเลยภาพเหมือนแบบประตูแรกที่เกิดขึ้นนะครับจังหวะลากตัดแล้วก็เป็นเลนี่โยโรประกบตัวพลาดแล้วก็โดนยิงปั่นเข้าเสาไกลเหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยสองลูกครับนั่นครับเป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บแล้วไม่จำนะครับและคือแมนยูเองก็ผมรู้สึกนะว่า มึงจะเล่นกองหลังสามตัวไปเพื่ออะไรวะกับการที่เสียประตูแบบลักษณะแบบง่ายๆแบบนี้ แมนยูนะครับแปดเกมหลังสุดเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะเสียประตูไปสิบสี่ลูกฤดูกาลนี้สิบเจ็ดนัดเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่ นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่ง ถ้าเสียประตูมากขนาดนี้ครับไม่ต้องเล่นหรอกครับหลังสามตัวเล่นสองตัวก็พอคู่เซนเตอร์แล้วก็เอาตัวที่เหลือมาเติมแดนกลางไปเติมเกมรุกดีกว่าไหมนะที่ที่เป็นความรู้สึกผมเนาะ สุดท้ายครับช่วงหลังแมนยูก็พยายามจะบุกเข้าใส่บุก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 ไปก็ กองหน้าไม่คมยิงไม่ได้ก็ปัญหาเดิมๆแล้วก็ตัวเปลี่ยนก็ไม่มีด้วยนะครับก็ สุดท้ายก็แพ้ไป ก็นี่แหละครับอย่างที่เรียนไปแล้วครับกว่าจะยิงคู่แข่งแต่ละลูกได้มันยากเย็นแสนเข็ญแต่พอบทจะเสียประตูเสียง่ายได้ซะเหลือเกินนะครับนี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดยังทำไม่ได้นะครับฤดูกาลนี้ก็คงจะต้อง เหมือนโบกมือบายบายนะครับกับการไปฟุตบอลยุโรปนะเพราะว่าแต่ละทีมที่ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาในฤดูกาลนี้ก็พัฒนาขึ้นมาอย่างวิลล่าอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสที่จะจองหนึ่งในเจ็ดแน่ๆแล้วนะครับคือดีไม่ดีอาจจะจองหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำไปนะสำหรับวิลล่าที่เหลือก็ต้องมาไล่กันนะครับพื้นที่อันดับสี่ถึงอันดับเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับก็ เดี๋ยวดูแล้วกันหลังจากนี้ไม่มีเอมเบอร์โมไม่มีมาตราวี แต่ก็ยังดีที่แดนกลางนะครับ ยังได้คาเซมิโร่กลับมา แต่ คาเซมิโร่กลับมา อีกตำแหน่งหนึ่งคอบบี้เมนูมันเจ็บตอน ซ้อมใช่ไหมฮะบรูโน่ เฟร์นันเดสก็มามีอาการบาดเจ็บแบบนี้อีกครับ ซึ่งการไม่มีบรูโน่โอ้โห ช่วงหลังนี้ก็ถือเป็นหัวใจของเกมรุก คนยิงฟรีคิกเล่นลูก set piece ลูกตั้งเตะอะไรต่างๆบรูโน่มันรับจบหมดครับ ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าบทพิสูจน์คราวนี้การไม่มีบรูโน่ แฟร์นันด์นะครับ ซึ่งหลายคน มันก็เป็นเสียงแตกนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมีบรูโน่มันอาจจะทำให้ทีมมันดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บางคนก็บอกเฮ้ยมันขาดไม่ได้เลยบรูโน่ครับนี่แหละจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญแล้วนะครับว่าบรูโน่มันสำคัญกับทีมมากน้อยขนาดไหนครับ หลังจากนี้น่าสนใจครับว่าอโมริมจะเอาตัวรอดได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ แต่เมื่อคืนนี้ก็ เสียดายนะ จริงๆแมนยูเล่นไม่ได้แย่ ควรจะมีอย่างน้อยๆสักหนึ่งแต้ม แต่มาเสียประตูแบบไฟๆแบบนี้ก็ก็ก็ต้องยอมครับ ก็ต้องยอมก็ต้องยอมนะอ่ะและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเห็นด้วยกับผมไหมหรือมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับต้อนรับกันไปเลยนะครับกับ Suzuki Fronx หากใครซื้อในช่วงนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ คุณจะได้โปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี เจ็ด ปีนะครับด้วยราคาซื้อเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ดอกเบี้ยรถนะครับทาง Suzuki Fronx เหลือมาเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มค่าจริงๆ หากใครสนใจนะครับก็ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะไปสัมผัสรถคันนี้ด้วยตัวเองก็ไปลองขับกันได้และอยากจะดูรถรถรุ่นอื่นๆของ Suzuki ก็ไปดูได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ